สวัสดีครับเด็กๆนะครับ เราก็มาทบทวนข้อสอบเกี่ยวกับ ระดับความเข้มเสียงนะครับ หรือที่หลักสูตรใหม่ใช้คำว่าระดับเสียงนะครับ อีกสักข้อหนึ่งนะครับ โอเคนะครับคราวนี้ก็บอกว่าผู้สังเกตยืนห่างจากบริเวณที่จุดดอกไม้ไฟ 300 เมตรนะครับเนาะเราก็ต้องทราบว่า ดอกไม้ไฟนะครับ ต้องจุดจากพื้นดินนะสมมติว่าจุดจาก ตรงจุดสีแดงนี่ก็คือจุดที่จุด ดอกไม้ไฟนะครับ แล้วก็คนก็ยืนตรงที่เป็นคนสีเขียวนี่นะครับ คนยืนห่างจาก จุดที่จุดดอกไม้ไฟนะครับ เป็นระยะในแนวราบนั่นเองนะครับเนาะเป็นระยะ 300 เมตรนะครับเนาะ ได้ยินเสียงของดอกไม้ไฟภายในเวลา5/3 วินาที ก็หมายความว่าดอกไม้ไฟคงจะต้องถูกยิงขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ แล้วก็ระเบิดตุ้มนะครับเนาะ แล้วเสียงก็จะวิ่งมาหาเขานะครับ ตามแนวเอียงนี้ ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับ เป็นระยะที่เรียกว่า R1 แล้วกัน นะครับ แต่นี้ระยะตรงนี้เนี่ยนะครับ โจทย์ไม่ได้บอกนะครับ เราก็ จะต้องไปหาระยะตรงนี้นะครับ โดยที่จะต้องทราบว่าเสียงมีความเร็วคงที่ตามสมการ v เท่ากับ s ส่วน t นะครับ หรือว่า s เท่ากับ vt นั่นเอง โอเคนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่าเสียงมีอัตราเร็ว 300 เมตรต่อวินะครับ ดังนั้นความเร็วเสียงก็เป็น 300 และโจทย์ก็บอกว่าภายใน5/3 วินาที เสียงพลุที่ระเบิดก็จะวิ่งมาหาที่เขานะครับ ก็เวลาก็แทนไปเลยนะครับ5/3 วินาที ดังนั้นนะครับ 3 ตัด 300 เป็น 100 ก็จะได้ ระยะนะครับ เส้นสีเขียวคือ 500 เมตรนะครับ ซึ่งสำหรับเรื่องเสียงนั้นระยะจากแหล่งกำเนิดเสียงไปยังผู้ฟังเนี่ยเราจะเปลี่ยนจากตัว S เป็นตัว R นะครับ ดังนั้นเมื่อ S เป็น 500 นะครับ R ก็จะเป็น 500 เมตร เช่นกันนะครับ ต่อเลยนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ได้ยินเสียง 500 นะครับ แล้วก็ เขาก็ได้ยินเสียงที่ความดังนะครับ ซึ่งโจทย์ใช้ความดังแทนด้วยคำว่าระดับความเข้มเสียงนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเป็นหลักสูตรใหม่อาจจะเรียกว่าระดับเสียงก็ได้นะครับเนาะอาจจะละคำว่าความเข้มก็ได้ นะครับ ทั้งสองคำนี้หมายถึงความดังนะครับ ซึ่งเราจะแทนด้วยตัวเบต้านะครับ ครูก็ขอเรียกว่าเบต้า1นะครับ เบต้า1นะครับ เป็น 60 เดซิเบล นะครับ คนอีกคนหนึ่งนะครับที่ยืนอยู่ใต้การระเบิดนะครับ จะได้ยินเสียงความเข้มกี่เดซิเบลนะครับ คนอีกคนนี้ก็ขอให้เป็นคนสีม่วงตรงนี้แล้วกันเนาะ อยู่ใต้ที่จุดเป๊ะอาจจะเป็นคนจุดก็ได้นะครับ คนที่อยู่ใต้พลุนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับที่วิ่งลงมานะครับเนาะตามเส้นทางสีแดงตรงนี้ นะครับ เป็นระยะของเขาเราเรียกว่า R2 ซึ่งจากภาพจะเห็นว่า เราได้สร้างสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมาใช่ไหมครับด้านตรงข้ามมุมฉากเป็น500นะครับด้านประกอบมุมฉากด้านหนึ่งเป็น300แน่หนึ่งว่าด้านที่เหลือต้องเป็น400แน่นอนใช่ไหมครับนั้น R2 ก็จะแทนเป็น400เมตรนะครับ โอเคนะครับ เราเรียกความดังตรงนี้ว่า เบต้า2นะครับซึ่งจากนิยามของระดับเสียงนะครับหรือระดับความเข้มเสียงเราก็จะทราบว่า ระยะนั้นแปรผกผันกับความดังพูดง่ายๆ R2 ที่ใกล้กว่านะครับ R2 เป็น400ใช่ไหมครับก็จะต้องมีเบต้าที่มากกว่า60เดซิเบลแน่นอนนะครับ เอาละเขาบอกว่าไปหามาหน่อยว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับ โอเคนะครับข้อสอบข้อนี้เป็นการสนใจความดังหน้า2ตำแหน่งที่แตกต่างกันเนื่องจากมีระยะหรือตัว R ที่ไม่เท่ากันนะครับและเราวิเคราะห์ได้ว่าเบต้า2ที่อยู่ใต้จุดที่เราจุดพลุนี่นะครับมันมีระยะที่น้อยกว่าระยะเฉียงๆของคนสีเขียวคนนี้นะครับเมื่อเบต้า2มากกว่าครูก็จะจับเบต้า2นะครับลบด้วยเบต้า1นะครับเท่ากับ10ล็อก ล็อกนี้ก็เปลี่ยนรูปได้หลายแบบที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมครับในกรณีที่ความดังนั้นเปลี่ยนแปลงเนื่องจากการ สนใจระยะที่แตกต่างกันนะครับ ระยะแปรผกผันกับความดังใช่ไหมครับถ้ายังจำได้ขอทุกคนกลับไปดูที่เราเรียนเรื่องการสรุปสูตรกันไปแล้วนะครับถ้าเอาเบต้า2ลบเบต้า1นะครับสูตรก็จะเป็น นะครับ R1 นะครับ ก็จะเป็น R1 ส่วนด้วย R2 นะครับมันจะสลับกันนะถ้าเอา B2 ลบ B1 R ก็จะเป็น R1 ส่วนด้วย R2 ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับโอเคครับลุยเลยนะครับเบต้า2เป็นคำถาม เบต้า1คือ60อันนี้โจทย์บอกมาอยู่แล้วนะครับ เท่ากับ10แป๊บนึงนะครับ ทีนี้คงยังจำได้ว่าเมื่อใดก็ตามที่ล็อกนะครับมีเลขยกกำลังเราจะสามารถเอาเลขยกกำลังมาคูณตัวเลขด้านหน้าได้โอ้2ไปคูณ10เลยนะครับเป็น20นะครับ คูณกับล็อก R1 ส่วนด้วย R2 นะครับ โอเคนะครับเนาะ โอเคนะครับแล้วก็ยังไงต่อครับ ก็แทนค่าต่อนะครับก็จะได้20ล็อกนะครับ R1 คือ500เมตรนะครับ R2 คือเท่าไหร่ครับนักเรียน R2 คือ400เมตร โอเคนะครับเนาะ เราตัด0 2ตัวนะครับ โอเค นะครับเท่ากับ เบต้า2ลบด้วย60นะครับเราต้องเคลียร์ตัวเลขทางฝั่งขวามือนะครับโอเคนะครับ เอา5หาร4นี่ไม่ลงตัวนะครับดังนั้นเนี่ยครูก็คงจะต้องใช้สมบัติการหารของล็อกนะครับที่ว่าล็อกผลหารก็คือล็อกผลลบใช่ไหมครับนั้นล็อก5นะครับล็อก5หารด้วยล็อก4นะครับเนาะครูก็จะสามารถเขียนใหม่ได้เป็นอะไรครับนักเรียน ล็อก5ลบด้วยล็อก4แต่ที่ล็อก4เนี่ยครูก็จะขอเขียนใหม่นะล็อก4ก็คือล็อก2กำลัง2ใช่ไหมครับ โอเคนะครับ ข้อนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องล็อกนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับเบต้า2ลบ60เขียนไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ปึ๊บ เท่ากับ20นะครับล็อก5ถ้าข้อสอบบอกมาก็แทนไปนะครับเนาะแต่ถ้าเกิดข้อสอบไม่บอกล็อก5มานะครับเราจะต้องทำการแปลงร่างอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะล็อก5นั้นจริงๆก็คือ คิดในใจแล้วกันเนาะล็อก5นะครับมันก็คือล็อก10ส่วน2ใช่ไหมครับล็อก5ก็คือล็อก10ส่วน2มันอยู่ในรูปของ10ส่วน2ดังนั้นเนี่ย ล็อกอะไรนะครับล็อก10ส่วน2ก็คือ ล็อก10ลบล็อก2ใช่ไหมครับโอเคนะครับนั้นล็อก5เนี่ยนะครับเนาะก็คือล็อก10ลบด้วยล็อก2นะครับแล้วก็พจน์หลังนะครับ มันเป็นล็อก2กำลัง2เอา2มาคูณข้างหน้านะครับเนาะดังนั้นล็อก2กำลัง2ก็จะเป็น2ล็อก2โอเคนะครับอย่าลืมใส่วงเล็บด้วยนะครับข้อนี้ล็อกก็จะโหดร้ายนิดหนึ่งนะครับเนาะ ไปต่อไปนะครับ แทนต่อนะครับฝั่งซ้ายก็ยังเป็นเบต้า2ลบด้วย60นะครับเท่ากับ20นะครับเนาะ โอเคนะครับทีนี้ง่ายแล้วเนาะเพราะว่าล็อก10คือ1ใช่ไหมครับล็อก10คือ1เราก็เขียน1ไป คูณด้วย1นะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเห็นว่าเรามีลบล็อก2กับลบ2ล็อก2ก็เหมือนกับลบ x ลบกับลบ 2x นะครับมันก็ต้องเป็นลบ 3x ใช่ไหมครับ นั้นก็จะกลายนั้นลบล็อก2แล้วก็ลบอีกลบ2ล็อก2ใช่ไหมครับเนาะมันก็จะเป็นลบ3ล็อก2นะครับ ลบ3ล็อก2นะครับทีนี้โดยมากในข้อสอบฟิสิกส์นะครับเขาจะบอกล็อก2ล็อก3มาให้นะครับข้อนี้ประมาณมาแล้วนะครับข้อสอบข้อนี้ประมาณล็อก2ให้เป็น 0.3 นะครับ ก็น่าจะจบแล้วนะครับเรียนเนาะ ได้20นะครับ1ลบ3นะครับเจอล็อก2ปั๊บนะครับก็เขียนเป็น3ส่วน10แน่นอนนะครับมันก็คือ9ส่วน10หรือว่า 0.1 ใช่ไหมครับดังนั้นในวงเล็บก็จะเป็น1ลบเท่าไหร่ครับนักเรียน1ลบ 0.9 ก็จะเป็น 0.1 ใช่ไหมครับนั้นฝั่งขวามือก็จะเป็น20คูณกับ 0.1 หรือ1ส่วน10นะครับทันไหมครับ1ลบด้วย 0.9 ก็จะเป็น 0.1 0.1 ก็คือ1ส่วน10นะครับนี่ก็เขียนมานะครับเนาะ ใช่ครับเท่ากับ b 2ลบ60นะครับดังนั้นแน่นอนนะครับเบต้า2ก็เท่ากับเอา60ย้ายไปบวกนะครับกับอะไรครับ กับ2ตอบ62เดซิเบล นะครับข้อนี้ก็ถือว่า ใช้ความรู้ล็อกแบบจัดเต็มหน่อยนะครับมีประยุกต์กับพีทาโกรัสเล็กน้อยนะครับ โอเคครับใครจดไม่ทันก็ แคปหน้าจอไว้